เพืหนักความสะดกายให้งานตรงการตลาดสิน้าราคาประหยัดลดค่าหลอเพื่อระชาตนจังหวัดาีอ็าคนะวบายอัพลแ่าจังหวัดสงรลาาเรื่องดีาคอุปกรณ์หลอ Oh, okay.